สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ วันนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยนะครับสิมาเลาะเบิ้งหน่อไม้นะครับ มาหอดป่าล่ะครับโมโหสิมีบอฝนก็กำลังตกมากครับพี่น้องครับ เอาเข่าเอาน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์คุณให้คุณยายท่องแล้วกะ พากันมาเลาะเบิ้งหน่อไม้ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันฝากเป็นแกงเอื้อแห้งใจให้บ่าวดินบ่าวบอย ลูกหลานบ้านฮอยดินในเด้อครับ สวัสดีครับ ครับผม บ่าวดินกำลังย่าง เข้าไปป่าหน่อไม้ครับ หัวซีมีบ่น้อครับมือนี่ เป็นมืดมืดคึมคึมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ หน่อไม้หรือเปล่า นี่ก็หน่อไม้โจดครับพี่น้อง หน่อไม้โจด มีบ่ อืม หน่อเหล็กครับ โจดครับ โอ้ย แย่ครับ ย่างขามน้ำเลย ธรรมศาสตร์ครับ โอ้ยหยามันคือหลายเลย เกี่ยวให้งวดพี่น้อง หญ้า สิมีบ่มื่อนี่ หน่อไม้โจดมีไหม ว้าว หน่อสวยๆเลยครับ มีมีครับพี่น้องมีครับ อ่อนๆ อ่อนๆเลย ครับ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง ดังอึมอึมมาแล้วฟ้าห้องมาแล้วครับ อื่นสิพากันเฮ็ดโรงทานนะครับ โอ้ไม่โจด มืดมืดพี่น้อง อ๋องามครับ สีขาวกำก็มี เฮ้อ งามเลยพี่น้อง โอ้โหฝ่าห้องมาแล้วพี่น้องครับ อืมหน่อ สวยๆเลยครับอ่อนๆ อ่อนๆเลย ไหนเห็นอยู่บ้าบอยปาด น้องใหม่ตัวนี้บ้าบอย บ้าบอยครับ หาเอาคนละฟัง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ
หมุนก่อเดียวกันนี่แหละพี่น้อง
แย่งกันแล้วมาแย่งกัน ยังฝ่าห่องหึมหึมมากแล้วพี่น้อง <laughs> ฝ่าฮักฝ่ากลับครับ อื่นกับสีเฮ็ดโล่งท่านครับ เอาเบิดระบบบ้าบอย ก็มีแต่กอนี่ คือบ่มี บ่มีบ่ ขอบคุณแม่หนิงเด้อครับที่เพิ่น โอนเงินมาซอยโล่งท่านครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับ อาบอย อ่อนๆเลยพี่น้อง นี่นะเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้โจด หน่อไม้โจดโจดหากัน หน่อไม้โจดโจดหากัน เคยคำมาเลือกเนี่ย โอ้ แม่นบ่ โอ้ยนอนนี่ ว้าพี่น้อง ลูกหลานมาหาหน่อไม้อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปูเอ้ยยาเอ้ย หน่อไม้โจดครับ
แข็งครับพี่น้องครับ
ปลาโจดปลาเพกพี่น้อง ดูน้ำกันครับ โอ้ย อันนี้นอนเจาะเพิ่นครับ ปลาพี่น้อง งามครับ งามๆเลยพี่น้อง ก็โจทย์ครับ คุณนะ คุณนะ อ่อนๆเลยครับ ปลา อืม ปาดนอนนี่ครับบ่มาเห็นบาบ่อย
นอนใหญ่แห้งนะวะ
อืม พี่น้อง ตอนซ่อนครับ นี่นั่นแล้ว คนกับเขามาหาอยู่
เออเจ้าของงานขออนุญาตบาดคำเด้อ
อันนั้นเป็นลักปูเนี่ยอันนั้นเป็นสี่เหลี่ยม จะไปใส่ แน่นอนหนึ่ง บริเวณแถวนี้ครับ กอโจดกอเพก ขึ้นเฮียงบาบ่อยเนาะ
สวยครับ
บาบอยคือฝ่าหมน
เอาอ่าน
อืม ห่วย โอ้ย
เกี่ยวมากของนอกสิ
ไปไปไป โอ้ย ฝ่าบอยฝ่าแลนออกแล้วพี่น้อง
โอ้มันบ่ตื่นบ่ถ่วงเขากับเขาขอคน
มาขออยากขอกิน
เขานี่ละตื่นเพิ่น เขาละตื่นเพิ่นเพิ่นบ่ตื่นเขาดอก ย่างไปทั้งคน
มาบอยตื่นบ่ พากันมาหาหน่อใหม่อยู่
มาหาเจ้าของหรอ
ไปแล้ว อยู่เขต
อยู่ได้นะ
เขตต่อภาษาครับ หมุนไปก็บาบอยพอ
เรียกว่าเก็บต่อปราสาทปราสาท
เออ โมโหว่าสิไกลขนาดนี้พี่น้อง
ปราสาทก็เป็นปราสาทนี่ครับมองกันเข้าเจ้า
บ่าวดินไปเห็น
มองเข้าเจ้าตายโหงนะครับผม
บ่าวดินไปเห็นอัน ไอ
เบา
เบ้าคือสี่เหลี่ยมนี่ครับหมุนเข้าไปหาหน่อใหม่เห็นเบ้าคือสี่เหลี่ยม ฝ่าวแล่นออกมากับบ่าวบอย โอ้ย ขออนุญาตบาทครับเด้อกันหน่อยพากันมาหาหน่อใหม่ กระตอหน้านี่แหละครับ เป็นเป็นเขตมอง
นี่ครับเขียดหน้าครับ
นี่ครับเขตหน้า
เขียดหน้า
แต่ก็พากันเพราะว่าเขตตัวปราสาทเนี่ยบ่คิดว่าสิ
เขาเขาก็หู้อยู่ดอกครับผมแม่นบ่บ่หู้
บ่คิดว่าสิฮอดหมองเพิ่นปานนั้นนะครับ
นั่นอายนอนนึง นั่นน่ะไปเอานี่หาเอานี่
เบาดินเห็นเบาเบาแล่นออกมา
เตือนบ้าบอยไว้กันเลย
เตือนบาบอยเลย ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านอนนี่ นั่นอายนอนนึงเอาน้ำเนี่ยห่างกันน่ะ
อ๋อ ใส่
สองสามนอนน่ะหักได้หมดเลยนะ
ใส่
นั่นดีข้างใน นี่อีกนอนนึงอ่ะ นี่หักเอานี่ เออ
ที่นอนนึง
ใส่
อยู่ข้างในสิ
นี่ดีนอนนึงห่างกัน นอนนึงห่างกันนี่ไอ้
อ๋อ อู้กอนี่พี่น้อง
ป๊าดนอนนี่ไอ้เขาจะเอาอะไร
อืม
ฮะ
จักแล้ว
เขาต้องไงครับ
อืมว่าไงบ้าง อืมอ่อนๆนะครับน้องไม้โจด
ครับ
น้องไม้โจดนะครับ
ตาทีวี
ครับ ใส่
นี่ป่ามันเขาดูฮะ ฝนตกเหรอพี่น้อง
ฝนตกแล้วครับ ครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกับบ่าวบอยครับหน่อไม้โจดครับ
ฝนตกลิ้นลิ้น
ฝนกระตกแล้วพี่น้องฟ้าวเมีย ฝนมาแล้วครับพี่น้องครับหน่อไม้โจดหน่องามๆครับ ครับมื้ออื่นก็สิพากันเฮ็ดโรงทานครับพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้โจดข้าวหนึงครับ บ่าวดินขอบคุณขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณเดือไอ้ไส้ยิ่งสุขุยสุขคนเด้อครับ แม่แม่ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ความเมตตาลูกหลานบ้านห้อยดินบ่าวบอยแดนดินอีสาน สามแม่อีสานพาเลาะลูกหลานกระท่อมน้อยสามหลัง นะครับขอบคุณในหลายๆเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนมาแล้วครับหาต่อบ่ได้แล้วครับ
<laughs>
ฝนลินฝนลินมาแล้วครับผม
เดี๋ยวสิไข่ครับพี่น้อง